มีเสียงแอ๊ดแอ๊ดที่หน้ารถคืออะไร สวัสดีครับน้าทรายครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับIsuzuมีปัญหาบอกด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเสียงแอ๊ดแอ๊ดนี้ผมพบเจอใน 1.9 Gen 2 เท่านั้นนะครับ Gen 1 ไม่มีแล้วก็ตัว 3.0 ไม่มีปัญหาเช่นกันนะครับ ก็มันคือเสียงของวาล์ว EVRV นะครับ ตัวนี้การทำงานเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ผมไม่ทราบนะ ลองไปปรึกษาคนที่เขารู้ดู แต่ว่าน่าจะมีผลเรื่องของควบคุมตัวเทอร์โบนั่นแหละครับ ก็หากใครเป็นนะครับ ไปติดต่อที่ศูนย์บริการได้เลย ให้แจ้งเรื่องเคลมอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนี้เห็นว่าราคาค่อนข้างสูงด้วยนะครับ ฝากเตือนนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อุด EGR มาแล้วก็ใส่สายหลอกนะครับ เพราะว่า ตัวสายหลอกอะครับ มันจะหยุดการทำงานของ วาล์วตัวเนี้ย ตอนที่เราจอด รถนิ่งๆ หรือว่าตอนที่รถเดินเบาครับ จอดอยู่กับที่ มันจะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่ทำงานปุ๊บ มันก็จะไม่มีการขยับใช่ไหม เราก็จะไม่รู้ว่ามันมีเสียงหรือไม่มีเสียง แต่ตอนขับรถอ่ะมันก็ทำงานปกตินะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่ทำงานแล้วเราไม่ได้ยินเสียงอ่ะ เราก็จะไม่รู้ว่ามันเสียหรือไม่เสียใช่ไหม ลองถอดสายหลอกออกดูครับ ว่าพอถอดออกแล้วเนี่ยมันมีปัญหาไหม เพราะ 1.9 ไม่จำเป็นจะต้องใส่สายหลอกใช่ไหมครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน เพราะฉะนั้นพอเราทดลองไม่ได้ใส่ปุ๊บ แล้วมันมีปัญหาเราก็ไปเคลมก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใส่สายหลอกใหม่ก็ได้ ก็ ประมาณนี้นะ ฝากไว้สำหรับคนที่ใส่นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ